หลวงพ่อไม่ได้แจกอย่างอื่นนะหลวงพ่อแจกธรรมะ เป็นส่วนใหญ่ เป็นส่วนใหญ่สคติธรรมโอวาทคำสอน อยากให้นำไปเพื่อปฏิบัติ ถ้าจะไปรอแต่เขาบอกว่า วัตถุสิ่งของในวัตถุภายนอกเนี่ย บางทีมันมีได้มันก็เสื่อมได้อยู่เหมือนกันนะ ก็มีได้เสื่อมได้นั่นแหละแต่ที่ถ้าเป็นธรรมะ เข้าไปดองในหัวจิตหัวใจของเราแล้วนี่ มันจะใหม่อยู่เสมอนะน้องพ่อว่าใหม่อยู่เสมอ ขอคิดทันรู้ทันหน่อยคิดทันรู้ทัน รู้หมากรู้เกมนะภาษา ที่สุดของมันก็รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองรู้เท่าทันความคิดนะ บางทีคนเกิดขึ้นมาไม่ได้ตามดูความคิดของตัวเองนะ ไม่ได้ตามดูไม่รู้เลยซ้ำไป ไม่เห็นคุณค่าเลยซ้ำไป แต่ก้มหน้าก้มตา ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินนั่นแหละ ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินจนกระทั่งที่สุดของมันบางทีก็ลืมไป ลืมว่าคุณงามความดีนี้ มีไว้ มีอยู่ธรรมะก็ไม่ใช่สมบัติของใครคุณงามความดีก็ แย่งกันทำก็ดีเหมือนกันเนาะ แย่งกันทำทำไงก็ไม่หมดแหละไม่หมด คุณงามความดี จะแย่งยังไงครับไม่มีหมดอะไม่มีหมด มันเยอะมันเยอะ